Take control of your life วิธีเลิกแคร์ว่าคนอื่นคิดอย่างไร สวัสดีทุกคน ในวิดีโอวันนี้ของเราจะพูดถึงวิธีเลิกสนใจว่าคนอื่นคิดอย่างไรกับตัวเรา การใส่ใจความคิดเห็นของผู้อื่นเป็นแนวโน้มตามธรรมชาติ แต่การกังวลอยู่เสมอเกี่ยวกับสิ่งที่คนอื่นคิด สามารถฉุดรั้งเราไว้ในชีวิตและขัดขวางไม่ให้เราบรรลุศักยภาพสูงสุดของเรา ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงขั้นตอนการปฏิบัติบางอย่างที่คุณสามารถทำได้เพื่อหยุดการใส่ใจมากเกี่ยวกับสิ่งที่คนอื่นคิด และเริ่มใช้ชีวิตในแบบของคุณเอง การใส่ใจว่าคนอื่นคิดยังไงกับเรา เป็นแนวโน้มตามธรรมชาติของมนุษย์ เราทุกคนต้องการเป็นที่ชื่นชอบและยอมรับจากคนรอบข้าง และอาจเป็นเรื่องยากที่จะแยกความรู้สึกมีค่าในตนเองออกจากความคิดเห็นของผู้อื่น ยังไงก็ตาม ความกังวลอยู่เสมอเกี่ยวกับสิ่งที่คนอื่นคิด สามารถฉุดรั้งเราไว้ในชีวิตและขัดขวางไม่ให้เราบรรลุศักยภาพสูงสุดของเรา หากคุณพบว่าตัวเองหมกมุ่นอยู่กับความคิดเห็นของผู้อื่น เรามีขั้นตอนที่คุณสามารถทำได้เพื่อหยุดการใส่ใจมากเกินไป และเริ่มใช้ชีวิตในแบบของคุณเอง สิ่งแรกที่คุณสามารถทำได้เพื่อเลิกสนใจสิ่งที่คนอื่นคิด คือการโฟกัสที่ตัวคุณเอง แทนที่จะพยายามทำให้ผู้อื่นพอใจ หรือขอความเห็นชอบจากพวกเขาตลอดเวลา เริ่มให้ความสนใจกับความต้องการและความปรารถนาของคุณเอง ถามตัวเองว่าคุณต้องการอะไรจากชีวิตจริงๆ และวางแผนเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น เมื่อทำเช่นนี้ คุณจะเริ่มหันเหความสนใจของคุณออกจากคนอื่น และหันมาสนใจตัวคุณเอง ซึ่งจะช่วยให้คุณเลิกสนใจสิ่งที่พวกเขาคิดมากเกินไป ขั้นตอนสำคัญอีกประการหนึ่ง อีกประการหนึ่ง ในการหยุดสนใจสิ่งที่คนอื่นคิด คือการพัฒนาความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง คนที่มีความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองสูง มักจะได้รับผลกระทบจากความคิดเห็นของผู้อื่นน้อยกว่า เพราะพวกเขาเชื่อมั่นในตัวเอง และความสามารถของพวกเขา ในการพัฒนาความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง ให้พยายามจดจ่อกับจุดแข็งและความสำเร็จของคุณ และย้ำเตือนตัวเองให้เห็นถึงคุณค่าของคุณในฐานะคนคนหนึ่ง หากคุณพบว่าตัวเองกำลังต่อสู้กับความรู้สึกไม่มั่นคง หรือคุณค่าในตัวเองต่ำ ลองขอความช่วยเหลือจากนักบำบัด หรือที่ปรึกษาที่สามารถช่วยคุณแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่า ความคิดเห็นของผู้คนก็เป็นเช่นนั้น เพียงเพราะมีคนไม่เห็นด้วยกับคุณ หรือการเลือกของคุณ ไม่ได้ทำให้พวกเขาถูกหรือผิด ทุกคนมีรสนิยม มีค่านิยม และความเชื่อที่แตกต่างกัน และเป็นไปไม่ได้หรือแม้แต่จำเป็นที่จะทำให้ทุกคนพอใจ จำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบในการทำให้ทุกคนรอบตัวคุณพอใจหรือไม่พอใจ หากความคิดเห็นของบุคคลนั้นไม่สอดคล้องกับค่านิยมหรือความเชื่อของคุณ ก็ไม่เป็นไรที่จะปล่อยมันไปและเดินหน้าต่อไป การอยู่ท่ามกลางผู้คนที่ยอมรับและสนับสนุนคุณในแบบที่คุณเป็นก็มีประโยชน์เช่นกัน การมีระบบสนับสนุนที่แข็งแกร่งจากครอบครัวและเพื่อนที่เชื่อในตัวคุณ สามารถช่วยต่อต้านความคิดเห็นเชิงลบ และให้ความรู้สึกถึงการตรวจสอบได้ ใช้เวลากับคนที่ยกคุณขึ้น และทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง และหลีกเลี่ยงคนที่ดึงคุณลง สุดท้าย ฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบัน และไม่จมอยู่กับความกังวลว่าคนอื่นอาจคิดอย่างไรกับคุณ การเจริญสติเกี่ยวข้องกับการให้ความสนใจกับช่วงเวลาปัจจุบันโดยไม่ตัดสิน และสามารถฝึกฝนได้ผ่านเทคนิคต่างๆ เช่น การทำสมาธิ โยคะ หรือเพียงแค่ใช้เวลาในแต่ละวันเพื่อสงบสติอารมณ์และไตร่ตรอง คุณสามารถช่วยลดความกังวลเกี่ยวกับอนาคต และสิ่งที่คนอื่นอาจคิดเกี่ยวกับคุณ ได้โดยการจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน โดยสรุป โดยสรุป การใส่ใจในสิ่งที่คนอื่นคิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่เป็นไรที่จะสนใจว่าคนอื่นคิดอย่างไร แต่ไม่จำเป็นต้องปล่อยให้มันควบคุมชีวิตของเรา อย่าให้มันรั้งเราไว้และขัดขวางไม่ให้เราบรรลุศักยภาพสูงสุดของเรา โดยการที่เราต้องจดจ่ออยู่กับตัวเอง พัฒนาความรู้สึก ภาคภูมิใจในตัวเอง จำเอาไว้ว่า ความคิดเห็นก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็น จงแวดล้อมตัวเองด้วยผู้คนที่สนับสนุน ฝึกสติ และคุณจะสามารถเริ่มหลุดพ้นจากวงจรของการแสวงหาความถูกต้องจากผู้อื่น และเริ่มใช้ชีวิตตามเงื่อนไขของคุณเอง และเช่นเคย หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใดๆ โปรดฝากไว้ในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง ผมหวังว่าเราจะได้แบ่งปันความคิดเห็นกับเพื่อนๆทุกๆคนครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อให้เรามีกำลังใจทำต่อไป นอกจากนี้ช่วยรับชมคลิปอื่นๆของเราด้วย ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ